สวัสดีครับวันนี้พบกับผมลุงพลนะครับ เนี่ยเรามาเที่ยวอ่างกันอีกวันหนึ่งครับอ่างสบเส้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นะครับอ่าง ผมขับรถเที่ยวนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราไปเที่ยวอ่างสบเส้ากันนะครับเราไปดูน้ำจากฝนตกศิลากูนะครับ พายุเข้าว่ามันจะมีน้ำขึ้นมาแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่บรรยากาศครับข้างทางธรรมชาติครับ ขึ้นไปอ่างสบเส้า เราไปดูกันเลย บรรยากาศสดชื่นมากเลยครับ เสียงจะมีลมเข้าด้วยนะครับเพราะเอามอเตอร์ไซค์มาครับวันนี้ไม่ได้เอาจักรยานมา ไม่ได้เอารถยนต์มา เอามอเตอร์ไซค์มา นี่ครับนี่เป็น ที่ป่าไม้นะครับ หน่วยพิทักษ์ป่าไม้ ผาเมืองนะครับดอยผาเมือง ปากทางเข้าอ่างนะครับ ช่วงนี้เขาห้ามจับปลานะครับปลาวางไข่ขึ้นป้ายห้ามจับปลา ทางขึ้นไร่งามตานั่นแหละครับไร่งามตาโฮมสเตย์ นี่ครับบรรยากาศ หลังฝนตกนะครับเรามาดูกัน เคยพาเพื่อนๆมาเที่ยวครั้งหนึ่งแล้วครับช่วงนั้นน้ำไม่มี ว่าน้ำจะเยอะไหมกับพายุมา วันนี้ประมาณวันที่8สิงหานะครับ8สิงหา63นี่ครับอ่างเก็บน้ำ แม่เศร้า ห้ามจับปลาฤดูวางไข่นะครับถึง31สิงหานะครับ น้ำก็ไม่เยอะนะครับน้ำไม่ขึ้นห่างจาก สปริงเวย์ประมาณ3 เมตรเกือบ4 เมตรนะครับจะล้นสปริงเวย์ ต้นทุนน้ำน้อยมากเลยครับปีนี้ นี่ครับบรรยากาศโอ้โห อยู่กลางหุบเขานะครับ ข้างล่างจะเป็นสวนลำไยนะครับ ข้างล่าง นี่ครับ บรรยากาศ เป็นกว่า2 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ น้ำบรรจุอ่างเขาขึ้นป้ายไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูป้ายตอนขากลับนะครับ ว่ากี่ลูกบาศก์จุอ่างกี่ลูกบาศก์เมตรตอนนี้ กรมทรัพย์นะครับ มาดูแลนะครับเกี่ยวกับอ่างกรมทรัพย์มีห้องน้ำเรียบร้อยนะครับทางขึ้นห้องน้ำข้างบนนะครับ รอบอ่างขี่รถดู นี่ครับโอ้โหดูจากไกลๆประมาณ4 เมตรแต่มันไม่ใช่หรอกครับเป็น5 เมตรประมาณ กว่าจะล้นสปริงเวย์นะครับ จุน้ำได้เยอะมากเลยครับนี่น้ำเหลือประมาณครึ่งอ่างนะครับ ไม่รู้จะพอใช้ไหมปีนี้เพราะเจอภาวะแล้ง2 ปีซ้อนกัน บรรยากาศป่าเขานะครับจะไม่มีร้านค้าเมื่อก่อนเปิดอ่างใหม่ๆมีร้านค้าครับ นี่ครับบนสปริงเวย์ขี่รถได้สบายครับน้ำไม่มีล้น นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน สปริงเวย์ รกเลยครับ ทุกปีตรงสปริงเวย์น้ำจะล้น ประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยครับ น้ำจะล้น แต่ปีนี้ เดือนสิงหาแล้วครับน้ำไม่ล้นแล้วครับ <laughs> น้ำประมาณมีประมาณครึ่งอ่าง ปลายเดือน สิงหาเนี่ยเขาให้จับปลาก็มีคนมาจ่อมเบ็ดเองแล้วครับมาตกเบ็ดมาวางเบ็ดกัน นี่ครับ แหล่งน้ำ ของ อำเภอแม่ทานะครับ อีกแหล่งหนึ่ง อ่าง ปัจจัยหลักคือน้ำทานะครับแต่นี่คืออ่างใช้เฉพาะบ้านสบเส้าหมู่9หมู่1หมู่9หมู่8ใช้ได้หมดครับอ่างนี้น้ำไหลสูง โอ้ย <laughs> คนมาเที่ยวนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันรอบๆจอดรถ นะครับบรรยากาศท้ายอ่างเป็นป่านะครับเป็นพื้นที่สาธารณะ นี่ตรงวาล์ว เปิดปิดใช้ในสวนนะครับแต่แท่นปูนนั่นแหละครับอยู่ข้างใต้จะมีวาล์วตัวใหญ่ ตรงนี้จุดนึงแล้วก็อยู่หน้าอ่างอีกจุดหนึ่ง2 จุดนะครับ ใช้เพื่อการเกษตร ถ้าทำน้ำประปาภูมิภาคก็ดูดเอาในอ่างเลย ครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ที่ป้ายว่าจุกี่ลูกบาศก์เมตรนะครับ ลูกบาศก์เมตร มีไฟฟ้าแต่ไม่แน่ใจว่าตอนกลางคืนจะสว่างหรือเปล่าครับ <laughs> เพราะไม่ได้มาตอนกลางคืน นะครับ เมื่อก่อนเป็นที่ท่องเที่ยวครับตั้งแต่น้ำแห้งมาก็ไม่มีที่ท่องเที่ยวครับ เมื่อก่อนจะเป็นซุ้มขายอาหาร มีซุ้มขายอาหารเป็นซุ้มเป็นซุ้ม นั่นแหละครับที่วาล์วเปิดปิดน้ำอีกจุดหนึ่ง อันนี้ใช้ของหมู่เก้านะครับหมู่เก้ากับหมู่หนึ่ง นี้ที่ดูดน้ำประปาภูมิภาค จังหวัดลำพูน ใช้น้ำนี้นะครับ สูบเข้าระบบประปาภูมิภาค เราไปดูกันว่าจุกี่ลูกบาศก์เมตร นี่ครับ 1,800,000นะครับ ก่อนลอกอ่างนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขาลอกอ่างแล้ว ลอกอ่างเป็น กว่า2 ล้านแล้วครับกรมทรัพย์ มา โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เป็นยังไง